ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโอโลโน่ Channel ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมมีเมนูอิหยังมาฝากพี่ต้อนน้องมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เป็นซอยจุครับมื้อนี้ เนื้อกะ ติดเอ็นจักหน่อยครับพอได้ ยำหยาบๆครับผมนี่ครับมาบ่หลายครับเครื่องในก็บ่มีครับเพราะว่าเพชฌฆาตเขาเจ้ากินเบิดแล้วครับก็เลยซอยมาส่ำนี้แล้วก็ปันพี่น้องกินเนาะครับเนาะ ผมโอโลโน่ Channel ก็เอามากินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับผม นี่แบ่งกันไปครับงานบุญครับให้ผู้นั้นผู้นี้กินครับพี่น้องมาโฮมมาตุ่มกันเฮาก็แบ่ง เหลือเท่าใดเฮาก็มาจุให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็มี ผักมากับกะประมาณนี้แหละสองข้างคือเก่าแหละครับพี่น้องมีผักหนอกครับแตงกวาครับเพิ่มเข้ามาต้นหอมผักชีครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็แจ่วเพี้ยขมๆครับพี่น้อง นี่ ขุ่นๆเหนียวๆเลยครับนี่เป็นเหนียวๆตุ้ยๆเลย นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับเครื่องในบ่มีครับเพราะว่าเพชฌฆาตกินเบิดแล้วครับ ว่าแต่เนื้อมาฮอดก็เบิดครับเครื่องในครับบ่เหลือครับบ่เหลือให้ซอยจุก็มีแต่เหลือแต่เนื้อติดเอ็นนี่แหละครับ มาครับบ่เว้าหลายยายห่างครับก่อนอื่นครับเข้าเบิ่งแล้วกดไลค์กดกระดิ่งนะครับหรือว่า กดติดตามนะครับเพื่อสิแจ้งเตือนคลิปต่อไปของโอโลโนเนาะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างครับเดี๋ยวเนื้อสิบูดครับเดี๋ยว ฝูงบินต่ำจะมาครับ หากับข้าวกับน้ำมากินหากับข้าวกับน้ำมากินกับโอโลโน Channel ครับผม เว้าผิดเว้าถูกขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นครับพี่น้องมา ฆ่าเชื้อก่อนครับนี่น้ำใสๆติ่งหลิงน้ำใสใจจริงครับพี่น้อง มา ได้การพี่น้องมา อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ครับ ผู้บ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อครับ มีบักพร้าวมาสองตอนสามตอนครับพี่น้องมัน พี่น้องมาโฮมมาตุ่มกันเนาะครับก็ต้องปันกันไปเนาะครับเนาะ เนื้อก็ได้ติดเอ็นจักหน่อย เอาพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ นี่คำแรกไปเบิ่งกันนะ อู้ นี่พี่น้อง ขมอำลำดีอีหลีครับพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ สุดยอด สุดยอด ขมตายบ่เอาเรื่องคือเขาว่าอีหลีบ่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมา พอดีมื้อนี้เป็นงานบุญครับ พี่น้องครับ เป็นงานบุญผะเหวด งานบุญเดือน 4 เนาะครับเนาะ คลิปนี้สิปล่อยช้าปล่อยเร็วกะมาเบิ่งหมอลำนำกันนะครับพี่น้อง มื้อแลงครับ พี่น้องมาหลายครับ เนื้อก็เลยเบิดครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถเอามากินผู้เดียวได้เนาะ ผู้เพิ่นมาทีหลังก็มีครับ ก็เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ผักกาดหินก็มีครับ เนื้อติดเอ็นจักหน่อยครับ มีบักพร้าวมา3ตอนครับ ปันเขาเจ้ามาพี่น้องเขาเจ้ากำลังซอยอยู่เรือนอยู่ในเรือน เลยบ่รบกวนเขาเจ้าครับ ผักหนอกงามๆครับพี่น้อง ห้าวเข้าไปครับ เนื้อบักพร้าวนี่แขนไปต้วยพี่น้อง เว้ยแจ่วบักพร้าวว่าซั่นขออภัยพี่น้อง แจ่วเพี้ยครับ แค่นั้นตันเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ฮองท้องพอส่ำนี้ครับเขา บรรยากาศก็ลมเย็นครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้าประมาณ9 โมงเช้าครับพี่น้อง ลมกำลังเย็นดีครับบ่ร้อนครับ มื้อนี้ต้องกินช่วงเช้าครับเพราะว่าเดี๋ยวมื้อแลงไปจวดครับพี่น้อง เลียปาก ให้ลองบักพร้าวเบิ่งกันนะ เอาตอนใหญ่ดอก คุยเลย ยำบ่ขาดลึด <laughs> นี่บ่เขาเอิ้นยำลึด <laughs> ยำสามเทื่อลึดเลยเขาว่า พอได้มันแตกในปากแล้วก็ลึดเลย ยำดนนี่ปวดกรามเลยนะครับบักพร้าวนี่ หรือว่าเสือร้องไห้น่ะ เอา เงิน หวานจ้วยครับ โอ้ เผ็ดตั้งแจ่ว คักขนาดพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวซดเบิ่งจักคำครับ แจ่วขุ่นๆครับ ฮอดบ่มีน้ำเลย ใส่ข้าวคั่วหลายครับ ขออภัยผู้บ่กินดิบครับพี่น้อง สุดยอด <coughs> โอ้ แจ่วก็สิเบิดแล้วพี่น้อง แจ่วหลายๆ ผมเฮ็ดข้น เฮ็ดแบบข้นๆ เหนียวๆ สองตอนไปเลยพี่น้อง <coughs> ช่วยเขาเฮ็ด คักๆพี่น้อง เนื้อสดๆนี่หวานแฮงพี่น้องครับ นี่แหละจะเป็นเนื้อส่วนของขาครับพี่น้อง จะติดเอ็นจักหน่อย มะพร้าวครับพี่น้อง มันจะหอมครับพี่น้อง ขนาดเอาไปย่าง เรามาซอยนี่ก็หอมคือกันครับ แต่ขนาดบ่ทันได้ย่างนี่ก็หอมครับ เสือร้องไห้ มันสิมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อโดยตรง ส่วนเนื้อเนี่ย ถ้ากินดิบเนี่ย มันจะบ่มีความหอม จะมีแต่ความหวานครับพี่น้อง ยำเข้าไปแล้วจะมีแต่ความหวาน ถ้าเป็นเนื้อนะครับ แต่ถ้าเสือร้องไห้เนี่ย เสือร้องไห้นี่ ถ้าเรากินดิบดิบนี่ เรายำเข้าไปจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะเลยครับ บ่คาว มันมีกลิ่นหอม แจ่วก็เบิดพี่น้อง <laughs> สุดยอด คักพี่น้องคัก นะ ปิดจ็อบมานะ สุดท้ายครับ จนบ่เหลือพี่น้อง เบิ่ง <laughs> เอามันจั่งซี้ล่ะ นะพี่น้อง ตาแตกเลยพี่น้องว่าหั้นนี่ สุดยอดครับผม เบิดครับเนื้อหลายๆเรียงเป็นแถวครับ เบิ่งแจ่วครับพี่น้อง บ่ยังหยังเลยครับ ว่างเปล่า เบิดครับพี่น้องแจ่วเผ็ดๆขมๆครับ นัวๆครับ นี่แหละครับ ขอโทษขออภัยเนาะครับผู้ใดบ่กินดิบเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนมักครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับเผ็ดหลาย เอาละครับพี่น้องครับ มื้อแลงก็มาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อครับคลิปนี้สิปล่อยช้าปล่อยเร็วผมก็เอิ้นพี่น้องแล้วล่ะครับ นะคลิปหน้าโอโลโน่ Channel สิพาอิหยังสิมีอิหยังมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะก็จั่งคอยติดตามกันเบิ่งแต่ก็กดกระดิ่งไว้ครับกดติดตามล่ะครับผมแต่ว่าให้กดกระดิ่งนำ พอถ้าคลิปผมลงปั๊บมันสิแจ้งเตือนหน้าจอท่านผู้ชมทันทีเลยครับ เอาละครับคลิปนี้ก็โอโลโน่ Channel ก็ ขอฝากพี่น้องรักษาสุขภาพนำเด้อครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับเดือนหนึ่งมี 3-4 ฤดูครับพี่น้องครับร้อนหนาวฝนประมาณนี้นะครับนี่รักษาสุขภาพกันนำครับ อ่ะ บ่เว้าหลายครับพี่น้องผมลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับคลิปนี้สวัสดีครับ